สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีทำน้ำจิ้มหมูกระทะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยไม่แพ้ยี่ห้อดังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ต่อไปเราก็จะนำส่วนผสมมาใส่โถปั่นนะคะ มีรากผักชีห้าราก กระเทียมจีนสิบห้ากลีบ กระเทียมดองสองหัว พริกแดง สิบถึงสิบห้า เม็ดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เกลือป่น สองช้อนชาพูน ชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนแกง น้ำกระเทียมดองสามช้อนแกง น้ำตาลมะพร้าว สี่ช้อนแกง น้ำสะอาด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จากนั้นเราก็จะนำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำมาเทใส่ในหม้อเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่ซอสมะเขือเทศ ครึ่งถ้วยตวง ซอสพริก หนึ่งถ้วยตวง จากนั้นจุดแก๊สขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวต่อด้วยไฟกลางเพื่อให้หม้อเดือดค่ะ
ค่ะสำหรับหม้อของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาหนึ่งช้อนแกง คนให้เข้ากันสักเล็กน้อย ได้ที่แล้วเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอเราปิดแก๊สแล้วนะคะ สุดท้ายเลยเราก็จะใส่ งาขาวคั่วลงไปค่ะสำหรับงาขาวคั่วเพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีทำน้ำจิ้มหมูกระทะรสเด็ด รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยไม่แพ้ยี่ห้อดังเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ ถ้าอร่อยให้คอมเมนต์ว่าอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ